การ์ตูนมันทำให้ผมมาถึงจุดทุกวันนี้ครับตั้งแต่เริ่มอ่านการ์ตูนเรื่องแรกเลยครับจนเริ่มเขียนการ์ตูนจนกลายเป็นอาจารย์การ์ตูนเนี่ยก็คือให้ทุกอย่างกับชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับชื่อสุทธิชาติ ศราภัยวานิชครับเป็นนักเขียนการ์ตูนเรื่อง Joe the Secret Agent นะครับแล้วก็การ์ตูนสั้นๆอีกหลายเรื่องปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำที่คณะ Digital Art มหาวิทยาลัยรังสิตครับ แรงบันดาลใจผมเนี่ยมันเกิดจากความเครียดครับ ความเครียดตอนเรียนหนังสือผมก็เลยจะเริ่มวาดรูปเล่นในสมุดเรียนครับที่บอกว่ามันแก้เครียดเพราะว่าสุดท้ายแล้วการวาดรูปของผมอ่ะมันเป็นการระบายออกอย่างหนึ่งครับแต่ว่ามันกลายเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าผมฝึกมือโดยไม่รู้ตัวนะครับผมฝึก drawing โดยไม่รู้ตัวการ์ตูนนะมันเป็น part ไร้สาระของเราเพราะว่ามันทำให้ชีวิตเรา balance ผมไม่อยากอ่านวิทยาศาสตร์หรือเลขในการ์ตูนแล้วการ์ตูนเหมือนเป็นที่ที่เราระบายออกได้ความเครียดนะครับการ์ตูนมันเป็นประโยชน์ตรงนี้แหละที่มันเกิดจากสิ่งที่มันแบบจะเรียกว่าไร้สาระก็ได้แหละครับแต่ว่ามันเป็นความบันเทิง ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้ตามปกติได้ครับ การ์ตูนช่องเนี่ยผมเคยเรียกขำๆนะว่ากรรมกรทางศิลปะเลยนะครับเพราะว่าการ์ตูนช่องเนี่ยเราต้องใช้จำนวนหน้าจำนวนช่องจำนวนภาพและเวลาในการเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับเทียบกับสื่อประเภทอื่นเนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่าแต่ว่าการ์ตูนช่องเนี่ยเพื่อให้มันได้อรรถรสเราก็ต้องใช้ปริมาณและเวลาที่ทุ่มเทไปเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นผลงานแต่ละเรื่องนะเราจะรู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาเยอะกว่าจะถึงจุดที่ผลงานมันสำเร็จออกไปสู่ผู้อ่าน คือผมว่านักเขียนการ์ตูนไทยโดยเฉพาะตัวผมเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะและไม่เหมือนกันเพราะว่าเราต้องอยู่ในรูปแบบของมันยังไม่เคยก้าวไปสู่การเป็นอุตสาหกรรมเลยมันเป็นแค่ธุรกิจย่อยที่ยังไม่ได้ connect ถึงกันเราผ่านการ ได้รับโอกาสและล้มเหลว เริ่มต้นใหม่ล้มเหลวอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ผลงานที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยทำให้นิตยสารที่ผมตีพิมพ์การ์ตูนอยู่เนี่ยต้องปิดตัวลงไปถึงจะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์การ์ตูนที่ผมเขียนแต่ว่าละเมิดลิขสิทธิ์การ์ตูนที่ตีพิมพ์อย่างนั้นนะครับจนสำนักพิมพ์หรือว่านิตยสารเนี่ยอยู่ไม่ได้สุดท้ายแล้วผมก็ได้ผลกระทบว่าผมก็ต้องยุติการเขียนการ์ตูนของผมลงในนิตยสารนั้นลงไปครับมันเจ็บปวดมากนะครับเพราะว่าเหมือนเรากำลังพยายามทำงานต่อเนื่องออกไปเพื่อสื่อสารกับผู้อ่านแต่เหมือนช่องทางนั้นนะมันถูกตัดทิ้งหายไปพื้นที่มันมีโอกาสน้อยด้วยสมัยก่อนกว่าจะหาได้สักช่องทางหนึ่งเพื่อเผยแพร่เนี่ยแล้วพอมันปิดตัวลงไปหรือโอกาสหมดลงไปแล้วก็มันก็เศร้านะครับ ความเข้าใจความรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นทรัพย์สินเนี่ยผมว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมันดีนักสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันมีคุณค่าและความเหนื่อยยากพอๆกันแต่มันอาจจะจับต้องไม่ได้เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราไปละเมิดลิขสิทธิ์ผลงานทางความคิดของผู้อื่นเนี่ยมันง่ายนึกภาพนักกีฬานะครับนักกีฬากว่าจะวิ่งเร็วขนาดนั้นกระโดดไกลขนาดนั้นเนี่ยเขาต้องฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนนักเขียนเหมือนกันนักคิดนักเขียนนักเขียนการ์ตูนเนี่ยกว่าจะคิดผลงานได้เรื่องหนึ่งครับมันผ่านประสบการณ์ระยะเวลามามากมายเลยวันหนึ่งอ่ะสมมติแบบมีเว็บเถื่อนมาก๊อปเว็บเถื่อนคุณไปอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงผลงานคนไทยเนี่ยเป็นผลงานมือหนึ่งนะครับเป็นผลงานที่ทำออกมาเพื่อเผยแพร่เป็นครั้งแรกการที่คุณก๊อปเลยเนี่ยมันปิดโอกาสทุกอย่างของคนคนนั้นนะครับเราอย่าไปทำให้ความบันเทิงของเราหรือว่า รายได้ของเราอะมาจากความทุกข์ของคนอื่นเลยนะครับ
หากวันนี้ เราไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ เราจะได้อะไร
คือการอ่านผลงานถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมันเหมือนเดินไปซื้อของกับนักเขียนโดยตรงนะครับมันเป็นการที่ทำให้นักเขียนเขามีพลังมีกำลังใจนะครับที่จะคิดสร้างผลงานออกมาเราก็จะมีผลงานดีๆเนี่ยให้เราอ่านไปเรื่อยๆนะครับนักเขียนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจรวมทั้งแบบสนับสนุนนักเขียนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาอีกคือถ้ามองแบบเป็นภาพรวมคือว่ายิ่งเรา สละเงินของเราเนี่ยสนับสนุนนักเขียนตามกำลังทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับมันทำให้มันจะมีสื่อแค่นี้ งอกงามขึ้นมาอีกเราสนุกไปด้วยนักเขียนก็มีกำลังที่จะเขียนไปด้วยผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เพียงแค่คุณหยุดละเมิดลิขสิทธิ์ สนับสนุนโดย Kakao Webtoon ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Google Play และ App Store